ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
รัก
เลือก
ได้
รักเลือกได้ของน้องๆ โรงเรียนศรีราชาวันนี้จะเป็นยังไง มาฟังโพลที่เราจะสำรวจกันในวันนี้จากคู่หูชูรักชูรสกันเลยค่ะ
คิดว่าเพศที่สามมีอารมณ์รุนแรง จริงหรือว่าไม่จริงค่ะ
โอ้
แหมไปเราไปกัน เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ไปมองเขาทำไมล่ะ ต้องขู่ซะเลย ก็ไม่ว่าถาม ตัวนี้มาได้ไงเนี่ยอยากไปมองคุณ
เพศที่สาวลมรุนแรงกว่าจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงค่ะ
รุนแรงกว่าครับ
ไม่จริงค่ะ
เพื่อนเราที่เป็นเกย์เป็นยังไงครับ
เหมือนเขาแบบ อารมณ์รุนแรงนะครับเขาจะรุนแรงกับแฟนเขาแบบเวลาแฟนเขาแบบ นอกใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาบ่นมาแบบจะทำร้ายอะไรประมาณนี้ครับ
เขารุนแรงไงครับ
ไม่ใช่เรื่องเพศนะครับพี่
โอ้ย เกือบน่าสนใจ
เขาชอบด่าครับ
เขาชอบด่าเลยครับ
ต่อว่าผมว่าเขานิสัยเหมือนแม่ผมเลย
แม่เคนนิสัยเหมือนตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ครับผมว่าพวกนี้เขานิสัยเหมือนแม่เหมือนผู้หญิงที่แบบเจ้าอารมณ์ครับเวลาแบบพ่อมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะแบบอารมณ์เสียใส่มาก
อ๋อ พวกทอมดี้เนี่ยเขาจะแบบมีอารมณ์รุนแรงเปล่าตัว
รุนแรงค่ะ
รุนแรงคะ เราเคยรู้จักทอมไหม
จากค่ะเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทเลยคะ เวลาเขาหึงหวงเขาแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ยังไงคะ
มีแต่แฟนของเขาอะค่ะคือว่าเขาเลิกกันแล้วเขาก็กรีดแขนแล้วก็เขียนจดหมายมาเป็นคำพูดนะคะ
กรีดแขนแล้ว
กรีดแขนแล้วก็ใช้เลือดเขียนนะคะ
โอ้โห นี่อันตราย นี่ควรจะปรึกษาหมอด่วนเลยนะคะ แฟนทอมอะอารมณ์รุนแรงกว่าคนปกติไหม
ก็รุนแรง
อะไรรุนแรงครับเพื่อนๆถามอะไรรุนแรง
แบบโมโหแล้วชอบใช้กำลัง
ใช้กำลังกับหนูด้วยเหรอ
ไม่ใช่
โอ้จอร์จ เขาทำอะไรหนูบ้าง
ไม่เคยไม่เคยโดน
ไม่เคยโดน ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ค่อยๆตะล่อมไปเอง แต่ไก่ตื่นหมด เขาทำอะไรกับหนูบ้าง เขาทำอะไรกับหนู พวกนี้จะหึงมากหรือเปล่า
ก็หึงหึงแรง
และอย่างนี้ทำไมเรายังชอบทอมอยู่อ่ะ
ก็ไม่ชอบผู้ชาย
ไม่ชอบผู้ชายเหรอ
น้องๆ request มา
ครับ
น้องกมลภพหรือว่าน้องนัท
เขามีสองอย่างในร่างเดียวกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะผู้ชายผู้ชาย
พี่กำลังหาเรียกว่าบทสรุปอยู่ว่าเพศที่สามเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงกว่าคนทั่วไปจริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริงเหรอครับทำไมครับเรามีเพื่อนที่เป็นทางนั้นไหม
มีครับ
มีเหรอครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมากับเพื่อนๆเราเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ฟาดกันเลย
พี่ได้ยินว่าเรามีเพื่อนเป็นทอมใช่ไหม แล้วก็เพื่อนทอมเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความรุนแรงเขาก็เป็นปกติดีใช่ไหมครับ
เขาเป็นปกติอะค่ะเขาไม่ได้แบบว่ามาทุบเรามาตีเรามาจะฆ่าเราอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รุนแรงอะค่ะ
อ๋ออ๋อเขาไม่รุนแรงเลยปกติหมดเลย
ปกติหมดเลย
นุ่มนวลด้วยซ้ำ
ใช่
อ๋อ เรามีเพื่อนเป็นพวกเป็นเอ่อเก้งกวางไหมครับ
มีทุกเพศอะค่ะ
มีทุกเพศเลยเหรอครับอ๋อแล้วเพื่อนเก้งกวางนี่อารมณ์รุนแรงไหม
ก็ไม่ค่ะเขาคือถ้าเกิดว่าเขาเป็นเก้งกวางจริงๆเขาก็จะมีจิตใจที่แบบอ่อนโยนกับผู้ชายปกติแหละ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วออกแนวนุ่มนวลกว่าด้วยซ้ำเหรอ
ใช่
เอาล่ะใครที่คิดว่าเพศที่สามมีอารมณ์รุนแรงจริงๆยกมือขึ้นค่ะ
เพศที่สามอารมณ์รุนแรงยกมือนะครับยกมือ
อารมณ์รุนแรง อ่าและใครที่คิดว่าเพศที่สามมีอารมณ์รุนแรงไม่จริงยกมือขึ้นค่ะ
ผลโพลครั้งนี้ของน้องๆ โรงเรียนศรีราชาออกมาทิ้งห่างเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เพราะเสียงส่วนใหญ่บอกว่าเพศที่สามรักรุนแรงถึง แปดสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มีเพียงส่วนน้อย สิบเก้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยืนยันว่าเพศที่สามรักไม่รุนแรง ความจริงจะตรงกับผลโพลหรือไม่ ไปฟังจาก Love Tutor อย่างคุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์กันเลยค่ะ
น้องๆครับอยากจะเตือนทั้งคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าเราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร แต่ปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารก็คือทุกๆคนมีสิทธิ์ที่ที่จะออกเสียง แล้วเรามักจะเชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงสวรรค์ นะครับถ้าถ้าเกิดเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ผลที่ออกมาจะผิดพลาดไหมครับ
พลาดแน่นอนครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนอื่นก็คือจะต้องตอบน้องก่อนเลยว่าคนที่เขาเป็นเพศทางเลือกเขาใช้คำว่าเพศทางเลือกแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ เขาเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเหมือนพวกน้องๆนี่แหละ เพียงแต่ว่าเรื่องที่เขามีพฤติกรรมที่ไม่ได้เหมือนกับพวกเราหรือที่เราเขียนเอาไว้ก็คือพฤติกรรมของรสนิยมทางเพศ คือรสนิยมทางเพศของเขาไม่ได้เหมือนอยู่ในตำราที่ผู้ชายจะต้องรักผู้หญิงแต่เขาเป็นคนที่รักเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาแล้วนะครับ ถือว่าเขามีสภาพจิตใจปกตินะครับขณะเดียวกันเราจะต้องนั่งมองเห็นว่าภาพที่เห็นคือภาพตอนที่เขาท้อแท้ภาพตอนที่เขาดุร้ายภาพตอนที่เขาผิดหวังและเขาทำร้ายคนที่เขาทำให้เขาผิดหวัง น้องๆจะต้องรู้ครับว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเกิดความผิดหวังก็มีพฤติกรรมแบบนั้นในความรุนแรงระดับเดียวกันครับ เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวถ้าผู้ชายผู้หญิงตบตีกันเดินไปหาตำรวจตำรวจบอกไม่ต้องทำอะไรเป็นเรื่องของผัวเมียครับ
อ๋อ
เออแต่ถ้าเกิดพวกนั้นตบตีกันลงข่าวหน้าหนึ่งครับ
อ๋อถ้าเกิดเพศทางเลือกตบตี
เพราะนั้นเราจึงต้องรู้เอาไว้ว่าในความเป็นจริงก็คือ พวกเขาหรือพวกเธอก็คือคนธรรมดาเท่านั้นเองมีผิดหวังมีเสียใจมีรักมีชอบมีโกรธมีเกลียดแล้วก็มียินดีมีความสุข ถ้าเกิดมองแบบธรรมดาก็จะรู้ว่านี่ก็คือมนุษย์ครับ
ทุกเพศก็มีอารมณ์ได้เหมือนกันหมด แต่ว่าที่น้องๆบอกมาว่า เอ๊ะมันจริงเนี่ยสงสัยคงจะเป็นว่าเราไปจับสังเกตไปจับตาดูเขาเยอะไปหน่อยอะไรอย่างงี้ด้วย
และอีกอย่างเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่รักชอบผู้ชายมันมากขึ้น
ครับ
ส่วนผู้หญิงที่รักชอบผู้หญิงมันก็มากขึ้นถามทำไมมากขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ต้องตอบผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นแฟชั่นนะ
ครับ อ๋อ
พอมันเป็นแฟชั่น มันก็เลยเห็นเยอะอ่ะเหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยปกติผมเป็นหมอรักษามีลูกยากนะครับอัตราที่หมอรักษามีลูกยากเนี่ยผลที่ได้มันเท่าๆกันทุกคนอ่ะ
ครับ
แต่สมมติว่าคนหนึ่งรักษาอยู่ร้อยคู่แล้วตั้งครรภ์ยี่สิบคู่ นะครับก็อีกคนหนึ่งรักษาอยู่สิบคู่แล้วตั้งครรภ์สองคู่ที่จริงสองคนฝีมือเท่ากันจริงไหมแต่เราจะบอกหมอคนแรกโคตรเก่งเลย
อ๋อจริง
เออเพราะตั้งท้องได้ตั้งยี่สิบคนแต่ลืมไปไม่ตั้งท้องตั้งแปดสิบ
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลามองพวกนี้มองมองน้องๆต้องต้องมองตามที่เขาเรียกว่าอัตราอย่ามองที่จำนวน ปัจจุบันที่เราผิดพลาดเพราะเรามองที่จำนวนเราไม่ได้มองที่อัตรานะครับ
ชัดเจนละเอียดยิบทุกสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องๆคนเก่งของเราทุกคนจากโรงเรียนศรีราชาด้วยค่ะ
เอาละครับในวันนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับสลัดอิชิตัน Organic Green Tea
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ากลับมาสนุกกันแน่นอนกับติวรักเต็มร้อยค่ะ
เจอกัน
ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ ประมาณ ห้า เดือนนะคะ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยในช่วงตั้งครรภ์เพราะว่าไม่กล้า และแปลกค่ะคุณหมอตรงที่ว่าเวลานอนหลับบางคืนจะรู้สึกเหมือนถึงจุดสุดยอดเป็นประจำ อืม
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว